การทำอะไรครับเนี่ย
อันเล่นของเล่น
โอ้ร้านการเล่นของเล่นมีอะไรบ้างครับของเล่นน่ะ
มีกัปตันอเมริกาเครื่องบิน
มี มีเครื่องบินมีอะไรเนี่ยมีรถเหลือง
รถ รถเหลือง
รถอะไรนี่รถอะไรเนี่ย
นั่นรถตำรวจ
รถตำรวจ <laughs> นี่อะไรนี่เครื่องบินเหรอเนี่ย เครื่องบินบินได้ไหมเครื่องบินเล็กๆเนี่ย ฮะ
บินได้ไงมันก็ ตุ๊ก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 ปัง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 
ตุ๊ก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  โอ้
มีปืนด้วยนะ
ครับมีปืนด้วยอ๋อมันจะบินไปไหนครับนี่
ปังปังปัง ปั๊มปั๊มปั๊ม
ฮะจะบินไปไหนเครื่องบินน่ะ ไปประเทศอะไรครับ
ประเทศไทย
ไปประเทศไทยอุ้ย
ประเทศไทย
บอกหันหน้ามาหน่อยสิ ไหนล่ะ
ปังปัง
มีอะไรอีกของเล่นไหนมีรถอะไรนี่นี่
ยิงคนปังปัง
กันตพัฒน์รถอะไรครับนี่รถอะไรนะ รถแทรกเตอร์นะรถแทรกเตอร์นะมาดูดอะไรนะ
มันก็ดูด
ฮะ
ดินเอาไว้ที่
มาขุดดินโอ้มาตักดิน
อันนี้
โอ้เอามาขนดินเหรอจะไปถมอะไรครับ
จะไปถมดิน
จะไปถมดินโอ้กันตพัฒน์นี่คือเก่งใช่หรอ
ให้ต้องศูนย์ ให้ต้องศูนย์
เอามีเครื่องบินด้วย
ไปแล้ว
กันชอบเล่นอะไรมากที่สุด
ยังเหตุฉุกเฉินอยู่
มีเหตุฉุกเฉินอยู่โอ้ยทำไม
ต้องไปแล้ว
เอาไปแล้วจะไปไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวจะไปหาพี่เป็ดเชื่อวิ่งไปหาพี่เป็ดพี่เป็ด
หาผีเปรตโอ้ย
ปัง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 
ทำไมจะไปหาแต่ผีเปรตใช่หรอหืม
ต้องต้องอ่านเด็กผีเป็ดได้
เหรอ โอ้ย
จอด
ทำไมให้ตาเล่นด้วยให้ตาเล่นอะไรครับเนี่ย
พี่ตาเล่นนี้
อ๋อให้ตาไอ้ขับรถขับนี่ดินนี่บอก
บินบินบิน
ให้ตาเอารถดินนี่บอกโอ้ย
ให้อาก่อนเอาเครื่องบินบิน
รถตา อ๋อสีอะไรนี่รถตักดินนี่สีอะไรครับเนี่ยสีอะไรครับเนี่ย
สี น้ำเงิน
สีน้ำเงินอันนี้สีอะไรครับเนี่ย
สีขาวไว
ไวภาษาอังกฤษน้ำเงินล่ะครับเขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ
เออ
blue
sky blue
sky blue โอ้สีฟ้าเหรอ
sky blue
อุ้ยคือเก่งเนี่ยแล้วรถเล็กๆเนี่ยสีอะไรครับเนี่ย สีอะไร
เอ่อ yellow
yellow สีอะไรครับสีเหรอ yellow
sky blue sky blue
yellow สีเหลืองหรือสีแดงครับ
sky ชม
อันนี้สีส้มภาษาอังกฤษว่าไงครับส้มนะ
orange
orange พูดชัดๆ orange
นี่
orange โอ้คือเก่งแท้
ด้านแค่ที่ไหน
เอากันนี่คือเก่งแท้นี่จะไปเอาเมียฝรั่งบ่ บ่จะไปเอาเมียฝรั่งเหรอครับโตขึ้นมานะใช่ไหม
ใช่
โอ้ใช่
จะมา ไม่ใช่อย่างนี้
เหรอใครซื้อชุดให้เนี่ยชุดอะไรเนี่ยชุดลายๆเนี่ย ฮะ ชุดวัฒนธรรมเหรอ
ไม่รู้
ซื้อมาจากไหนครับ หืม
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
โอ้คุณแม่ซื้อให้หรือคุณพ่อซื้อให้ครับ ฮะ
นอน
ยายหรือว่าคุณแม่ซื้อให้ชุดเนี่ย
ตึกตึกตึก ตึก
ฮะ การ
นอนจอดเดีย
กันตพัฒน์
ครับ
ใครซื้อให้ครับ หืม เอาบอกตาสิใครซื้อให้ชุดหล่อๆเนี่ย
ตึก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 
ฮะ
อีตาปัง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 
โอ้ย ไปไปอาบน้ำกันเถอะ
ไม่เล่นก่อนเล่นของเล่น
โอ้เล่นก่อนเอาเล่นคนเดียวนะ
อยากให้ตาเล่นด้ว
โอ
ย้
ยตาตายแล้วต้องเป็นเด็กกับเธออีกแล้วโอเค
ตาไม่ตาย
โอเคไม่ตายตกลง